รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการเกษตรไทยต้องดีนะคะดำเนินรายการโดยดิฉันณัฐวีรนุชกิติพรค่ะ ออกอากาศทุกเช้าวันพฤหัสทางช่อง 11 แห่งนี้ค่ะ รายการเกษตรไทยต้องดีนะคะ มีความคาดหวังว่าจะเป็นรายการเกษตรที่แนะนำแนวทางเกี่ยวกับการทำการเกษตร อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยมีผลผลิตที่ดี และก็มีคุณภาพค่ะ เกษตรไทยต้องดีนะคะ ต้องประกอบไปด้วย ดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี และระบบการดูแลที่ดีนะคะ เมื่อทุกอย่างดีแล้ว ไม่ว่าจะทำการเกษตรกรรมชนิดไหนนะคะ ก็ย่อมจะได้ผลที่ดีตามมาอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องราวของเราในเช้าวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพืชที่มีความสำคัญแล้วก็อยู่คู่กับประเทศเรามาอย่างช้านานแล้วนะคะ และที่สำคัญเป็นอาหารหลักของคนทั่วโลกด้วย นั่นก็คือข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวกันค่ะ
ห้าดีจำไว้ให้ดีบอกกล่าวน้องพี่เพิ่งรู้ได้ทั่วกัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝันต้องอยู่บนพื้นฐานสำคัญคือห้าดี
คุณผู้ชมคะและที่นี่นะคะก็คืออีกหนึ่งพื้นที่ที่ปลูกข้าวเป็นจำนวนมากในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งตอนนี้มิ้นอยู่ในตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณยุทธโพธิพิพักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามเลยว่าพื้นที่ปลูกข้าวนี่มีพื้นที่เท่าไหร่คะ
ที่ผมปลูกอยู่นี่ก็12ไร่ครับ
12 ไร่ปลูกมานานหรือยังคะ
ครับ ก็ปลูกมาประมาณ30กว่าปีนะ
30 กว่าปี
ครับ
ตั้งแต่ 30 กว่าปีที่ผ่านมาการปลูกข้าวเราคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างดีหรือไม่ดียังไงบ้างคะ
ก็ มันก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ปรับปรุงสภาพอะไรเลย ก็
อืม
แบบว่าทำกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ได้หยุดอะ
ลักษณะของการปลูกข้าวเป็นแบบนาหวานหรือเป็นแบบไหนคะ
ตอนนี้นะเป็นนาหว่านหมด
ค่ะ
เพราะมันช่วยลด ต้นทุนและแรงงานอะ
อืม
มันไม่มีแรงงานที่จะมาดำให้เราเงี้ย
ค่ะแล้วการปลูกข้าวเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง
โอ้โหแมลงนี่สำคัญเลย
ค่ะ
แล้วก็ ดินเสีย
อืม ดินเสียนี่มันมาจากการที่เราปลูกข้าวตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะมีส่วนนะส่วนมากเพราะเราใช้เคมีเยอะ
อืม ค่ะแล้วเรารู้อย่างนี้เราคิดว่าเราจะมีการแก้ไขหรือมีการพักหน้าดินบ้างไหมอะคะ
ก็พยายามอยู่นะ
ค่ะย้อนถามกลับไปนิดนึงว่าปลูกมา30ปีเนี่ยปัญหาที่คิดว่าร้ายแรงที่สุดน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไร
แมลงศัตรูพืช
แมลงศัตรูพืช ส่วนใหญ่จะมีอะไรบ้าง
พวกเพลี้ยกระโดด
อ่า
หนอนม้วนใบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วเราแก้ปัญหายังไงอะคะ
จะเยอะมาก ก็สารเคมีครับ
สารเคมี
เราก็ต้องซื้อสารเคมีจำพวกอะบาเมกตินอะไรมาเงี้ย
อ่า
ใช้ทีเยอะ
ค่ะ ก็เพื่อที่จะกำจัด
ใช่
อ๋อแล้วมันกำจัดได้ถาวรไหมคะ
ก็ได้ ไม่นานนะช่วงอาทิตย์2
อืม
อาทิตย์ก็ต้องเอาใหม่ต้องฉีดใหม่
อ๋อแล้วเราคิด
จะเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยตลอด
แล้วเราคิดว่าพอเรากำจัดศัตรูพืชได้บ้างแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ถาวรแล้วผลกระทบที่ได้จากการปราบศัตรูพืชเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างอะค่ะ
อย่างแรกเลยมันก็ผลกระทบก็ต้องเกี่ยวกับ ตัวเกษตรกรเองอย่างนะและที่สองคือดินเราจะ
อ่า ดิน
รู้สึกว่าเปลี่ยนไปอ่ะ
ค่ะเปลี่ยนไปยังไงอะคะ
คือว่าดินจะไม่รับปุ๋ยเลยอะเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ย มันจะเป็นแดงแบบดินเสีย
อืม ค่ะ แล้วเราทำยังไงเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องทำยังไงต่อไป
เราก็ยังหาทางแก้ปัญหา
อ่า
ก็ยังหาตัวช่วยอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ใครจะแนะนำอะไรมาแล้วผมก็ใช้หมด
อ่าฮะ
แต่มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่งั้นนะ
เหรอคะแล้วในลักษณะของลำต้นข้าวจะเป็นยังไงคะตอนนั้น
ตอนนั้นข้าวจะเตี้ย
อืม
แงนแดง
ค่ะ แล้วผลผลิตอะคะ
ก็ลดลงอ่ะ
ค่ะ
ผลผลิตปกติเราก็เคยได้80 90เงี้ยมันก็จะเหลือ 60อะไรเงี้ยแต่ค่าใช้จ่ายอะไรค่ายาเนี่ยจะคงเดิม
อืม อือฮึ อ่าแต่
จะมากขึ้นเรื่อย
ค่ะแต่คือผลผลิตเรา
ๆ
ลดลงใช่ไหมคะจากปัญหาที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมลงศัตรูพืชเรื่องของดินนะคะแล้วก็ลักษณะลำต้นข้าวผลผลิตก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะแต่ว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องผลผลิตปัจจุบันซึ่งตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะพี่ยุทธเดี๋ยวเราจะมาถามพี่ยุทธกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ครับครับ